สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ เดินดูตอนรอบค่ำนะคะ ก่อนจะกลับบ้านนะคะ ก่อนย่าหนิงจะกลับบ้าน ย่าหนิงก็กราบแม่โสระพีแล้วนะคะ ไปมาลาไหว้นะคะค่ะกราบแม่โสระพีแล้ว แล้วก็จะมากราบองค์ปู่ แล้วก็จะลากลับนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวย่าก็มากราบองค์ปู่นะคะ ก่อนจะกลับบ้านนะคะ กราบแม่โสระพีแล้วก็จะกราบองค์ปู่นะคะ
หันหนีหน่อยหันหนี
เขาจะเอาซ้าย ถ่ายคลิป เปิดเสียงไปก่อน ไปหาดูบรรยากาศก่อนกลับบ้านนะคะ ดูสิคะ
เราก็จะกระชุ่มกระชวย
นี่ไลฟ์กันตรงนี้
พี่แดงพูดพลิก
อ้าว ไปไป เดินไปดูเรื่อยๆ ก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ เดินบรรยากาศก่อนกลับบ้านนะคะ กลับบ้านก่อนนะคะตอนนี้
ย่าหนิงก็สวย ทำไมถึงสวย
สวยไปหมด
มีการโพสท่าอีกนะคะ
<laughs> มีการโพสถ่าย
ก็เหมือนกับว่า
แหละนี่ พี่แดงทนมากไม่ไปไหนเลย
จะไปไหน ทนยังไงอ่ะ
ทนมาก
อันหาจะ
ทนคนดูน้อยก็ทนเหมือนค่อยแหละ
ทนเอาล่ะเอาจะไปไหนก็เราทำอยู่ตรงนี้เราจะไปไหนได้
ดูคลิป
หันหัน
อ้าวบ้านล่ะ
เราก็อยู่ตรงนี้
บ้านแหละ
บ้านก็ไม่มีก็อยู่ตรงนี้ก็ไม่มีเอก
แฟนล่ะ ลูกล่ะ
ก็มีอยู่แต่ว่าอยู่ไกล
สวัสดีค่ะ
อ๋อ พี่แดงคนจังหวัดไหน
สวัสดีค่ะภาษาอังกฤษกดให้แล้ว
จังหวัดอะไร
อ๋อ
ค่ะหัวใจ
เอาเป็นที่ว่าเกิดหรือยังไง
เอาเป็นที่ว่าอยู่ปัจจุบัน
สีส้มอุดมสมบูรณ์เด้อขอบครัวเจ้านะคะสวัสดีค่ะ
ปัจจุบันนี้แหละก็อยู่ ไอในป่ายางเนี่ย
ไม่ใช่ก่อนที่จะมาป่ายาง
อ๋ออยู่กรุงเทพ
กับลุงเด้
อยู่กรุงเทพแล้วก็
อ
อ๋อ
มาป่ายาง
โอ้แสดง
ป้าคำใสก็ไม่
อืม
ว่าพี่แดงพูดภาษากลางอย่างอื่นไม่ได้
ทิ้งลุงเลย เป็นยังไงยังไงป้าคำใสก็จะสู้ไปด้วย
ได้หมดแหละแต่จะไม่พูดมันแค่นั้นเอง
เลอ
อืม
โอ
สู้ไปกั้บลุงพลป้าแตนนะคะจะมาเป็นเพื่อนเขานะคะ
ก็ ลาวไทยก็ฟังได้หมด
โอ้ผู้ไทย
ยามเขา
อืม
กับฟังฮู้บ่
ฮู้ป่ะ
เหงาเนาะ
บ่ ที
ก็มี FC หลายคนนะ
โอ
เพราะเรา
้
คะอยู่เป็นเพื่อนทั้งลูก
ท่องทั่วไทยไม่ไปไม่รู้
อ๋อ
เลยก็
ค่ะค่ะค่ะ โอ้ยลุงหว่างก็ได้ลำด้วย
วางมาเลย
นู่นลุงหว่างมาลำ
เออเห็นไหม
เออ
โอ้โหทรงผมเห็นไหมเอาจาระบีมาใส่ผมเนี่ยเห็นไหม้
โอ ยเขาไม่เรียกว่าจระบีเขาเรียกว่าเหยี่ยวเหยี่ยว
เพื่อน
อ่านิดหน่อยเองนะ
เหยี่ยวเนาะเหยี่ยวเนาะ
เล็ก
โอ้เหยี่ยวเขาป้ายเหยี่ยวพี่แดงไม่ทันสมัยเลย
อะไร
สมัยนะเขาก็ป้ายเหยี่ยว
ป้ายเหี่ยวอ่ะ
เส้น 50 บาทมีนะคะ
อืม
ไม่ใส่มุก
นี่นะคะ นั่งกันเล่นอยู่ตรงนี้เดี๋ยวกลับก่อนพี่แดง
อ๋อเอากลับได้ไงเดี๋ยวเอาคลิปก่อนที่ลำเริ่มน่ะ
ค่ะ ฮะกลับบ้านดีภาษาอังกฤษเขาพูดว่า
Go home.
Go home go home
Go home. Go home.
go home
กลับบ้าน
ค่ะ go home go home
วันนี้กดให้แล้ว
Let's go.
มากนะคะ
ตาชาญ go home
ไม่รู้
go home
Go home ก็ไป
แปลให้หน่อย แปลให้ตาหน่อย
Go home
ย่าชีเอ้ยไม่ใช่
ย่าหนิง
ย่าหนิงบอกว่าให้ตากลับบ้าน <laughs> ไล่แล้ว
Go home กลับบ้านไหน
เอาก็กลับบ้านสิ go home กลับบ้าน <laughs> ยิ้มอีก
Go home Go home กลับบ้าน
โอ้ยตาไม่รู้ภาษาอังกฤษทุกวันนี้ย่าหนิงจะทักทายตาด้วยภาษาอังกฤษนะ
เหรอ
ค่ะ
แล้วค่อยคุยกันภาษาถ้าหาทักทายภาษาอังกฤษไม่รู้ยังไม่รู้นะ
ค่ะ พรุ่งนี้เช้ามาเลยจะถามตาว่ายังไง
Go home
Good morning
Good morning เราอยากอยู่วันดีตอนเช้า
yes สิแน่
สวัสดีตอนเช้า
งั้นเราพูด งั้นเราเห็นกันเราต้องทักทายกันด้วย Good morning นะตานะ
ภาษาอังกฤษวันละคำ
ได้ ได้
เออ ได้ได้โอเค
ได้ภาษาอังกฤษวันละคำ
จ้า
ตาเขาเฮ็ดจังได
เพื่อตา
ได้อะไร
เพื่อเราจะมีกิ๊กภาษาอังกฤษ
เหรอ
โอ้
โอ้โห
ย
ขนาดนี้ก็ยังหนักใจแล้วก็จะมีกิ๊กมีเกิ๊กอะไรอีกโอ
เอากิ๊กภาษาอังกฤษค่อยก็จะมีค่อยก็เตรียมพูดไว้
้ย อื ม
ป้าตานี่
โอ้โห
โอ้โหอีก ไปค่ะ
โอ้นี่ถึงเห็ดมาหน้าเหนียวมา
กลับ go home go home ตอนนี้นะคะ เดินจะกลับบ้านนะคะ ก็เดินดูนะคะ บริเวณทางที่จะกลับบ้านนะคะ ว่าใครทำอะไรอยู่ ร้านไหน ทำอะไร นะคะ โอ้ร้านป้าหวังก็ยังเปิดอยู่ นี่ค่ะ เสื้อผ้าเต็มเลย โอ้มีชุด ตัดชุดเรียบร้อย ชุดผ้าถุงเสื้อคลุมเหรอ โอ้โห ค่ะ โอ้เสียงใครเนาะดังจัง นี่นะคะ Go home go home แดจันกึม go home
ฮะ
go home
อะไรนะ
เอา ย่าจะ go home
ยายจะกลับบ้านเลยเหรอ
yes
บายบาย
ทักทายด้วยภาษาอังกฤษ นะ ไปทักทายเพื่อนอีกก่อนนะ ใคร
ว่ากันพี่เอียเตอร์กันเนาะ สิ้นสุดกันที่เป็นไอตาอา
โอ้ย พูดภาษาพะโลเด้บ้านนี้ แพ้เราฟังไม่รู้เรื่องเลย Good
Go home เลยเหรอ
go home go home good
I go
I good evening
Good evening Good evening
Good evening โอ้ย
สวัสดีตอนเย็น
โอ้แล้วก็ฉัน go home
ก็ฉันกลับบ้าน
อะไรพรุ่งนี้จะเจอกันใหม่พูดยังไง
See you again tomorrow.
สิ
See you again tomorrow.
คนไหนเป็นคนสอนคนไหนเป็นคนพูด <laughs> ทั้งที่จะมาทักทายเขาแต่ตัวกลับไปเขาสอนเราโอ้ยเอา อะไรนะคะพูดใหม่สิ
See you again tomorrow.
See you again tomorrow วันพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ
See you again tomorrow
ค่ะ
โอ้ยเนาะเนาะ
มื้ออื่นเจอกัน
ก็ good luck
Good luck
โชคด
Good luck โชคดี
ี
See you again
tomorrow
tomorrow good
tomorrow คือพรุ่งนี้
ค่ะโอเคโอเคป้า <laughs> กลับก่อน bye bye <laughs> ขอจบคลิป
บ๊ายบาย
ค่ะขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย